ที่เหลืออีกอย่างหนึ่งขอให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ กินช้าๆ แล้วก็อยู่กับการกิน Eat slow and mindfully. This is the philosophy of nutrition.
หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วหายใจออกเบาๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราจะใช้ขิงกับขมิ้นนะคะ ลดการอักเสบ body เรา Mixed berry แล้วก็ flax chia seed แล้วก็มีไฟเบอร์จุกมากๆ มากกว่าผักอีกนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์ ตัวนี้ช่วยได้ ซุปช่วยด้านลำไส้ด้วย แล้วก็มีโปรตีนด้วย
เข้ามาสัมผัสแรกเลยก็คือรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าทีมงานแบบน่ารักมาก เปิดประตูบ้านมาแล้วแบบเออรู้สึกแบบอันเนี้ย homey จริงๆค่ะ
เอ่อสนุกค่ะ แล้วก็บรรยากาศสบายค่ะ แล้วก็ได้เมนูใหม่ๆค่ะ
ก็สนุกมากครับ ตื่นเต้นแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยครับ
อืมจริงๆเป็นคนไม่ทำอาหารเลยค่ะ แล้วพอได้รู้จัก Green Gene แล้วก็ได้ใช้เครื่องอะค่ะ รู้สึกว่าการทานอาหารง่ายขึ้นมากค่ะ
รู้สึกเปลี่ยนโลกไปเลยนะครับ จากการที่อะไรที่มันยุ่งยากต้องมานั่งล้างนะครับ ปกติชอบเป็นคนที่ชอบปั่นอยู่แล้ว แต่พอเป็นเครื่องล้างปั่นอัตโนมัติแล้วแบบตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ก็กลับไปเนี่ยภรรยาต้องชมแน่นอนว่าซุปอร่อยครับ
เราเป็นคนทานมังสวิรัติเนาะ แล้วก็ต้องทานผักค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ฟันก็เริ่มมีปัญหาจากการเคี้ยวผักที่เยอะค่ะ แล้วพอเวลาแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเราต้องหาตัวช่วยแล้วแหละ ที่จะทำให้แบบเหมือนเราเคี้ยวน้อยลงอ่ะ กรีนจีก็คือเป็นเครื่องหนึ่งที่แบบช่วยตอบโจทย์เรามากๆเลยค่ะ
ถ้ามีเทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องการปั่นที่สามารถเพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้มากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ยินดีมากๆเลยครับ
เอ่ออยากให้มีจัด Workshop แบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มในส่วนของแบบเรื่องของโภชนาการเรื่องของ Healthy Healthcare อย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้ดีค่ะ
เอ่อก็อยากให้เอ่อ พัฒนาเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบว่ามาตอบโจทย์เหมือนคนทำงานตอนนี้อะค่ะว่าแบบเหมือนเราทำงานค่อนข้างเยอะมีเวลาน้อยแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคล่องตัวแบบเครื่องปั่นที่ใช้อยู่อะค่ะ